ปลาตัว
เอ็ดเราอันมาถอย
ได้หลายบ่พี่น้อง ไหนดูสิ
เห็นไหมเอ็ดเรามา
โอ้ จับปลาน้ำขอน
เฮ้ยไม่เก่ง โอ้
ไหนกันได้
ดุ
ไหน ไหนปลา
ปลาดุก
โอ้ย โอ้นี่เราดูหลายตัวเลยนี่ แต่เดี๋ยวเอาครุมาก่อน
นี่ไงนี่
เออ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 ไอ้ดุก
อุ้ย
มาแบบไม่ตั้งตัวเนาะ
สองตัวไม่ใช่แต่เหล็กแอบเอาไป
อ้าวโอ้นี่อยู่ในรูปูเต็มในปลา
เอาคู่มา คู่น้ำเอาคู่มาให้หน่อยแต่เหรียญ ลบอ่ะ
ไหน
หยุดทักทางข้างไหนไอ้ดุก
มาฝั่งนี้แล้วนี่
นี่ไง โอ้
นี่เยอะแยะเลยนี่ นี่ตัวใหญ่เลยพี่น้องเออตัวใหญ่อย่างใหญ่เลยนี่เห็นไหม ปลาตัวใหญ่ครับพี่น้อง
อืม โอ้ย ยกไม่ได้นะครับ โอ้ย
ได้ไหม
เยอะมากเลยนะ
เออเอาไปเทใส่คุไป
ทุกคน เทหนักกว่า มาแล้วฮะเราจะเทกันแล้ว เอ้ย
ไหนดูสิ ยกสูงสูง ยกสูงยกรอบสูงเทอย่างเงี้ยยกรอบสุดๆอย่างเงี้ยเออ
หมดแล้วนะฮะท่านผู้ชม
แต่เยอะอยู่ ไหนล่ะ
เยอะมากเลย
นี่รถข้างล่างก็มี
นี่นะฮะเหรียญตะปู ดูปลาหมอเต็มเลย